สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามานะครับชำหน่อกระบองเพชรกันนะครับ ขั้นแรกก็เตรียมกระถางก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใส่ดินครับ สเต็ปเดิมครับ Everything Jingle Bell นะครับ เตรียมกระถางแล้วก็ใส่ดินนะครับ เหมือนเดิมครับ หล่นๆก็เก็บมาใส่ เสียดายครับ เนี่ย ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เตรียมดินแล้วก็ชำเลยครับ จิ้มไปเรื่อยๆครับ อันนี้เฟอร์โลครับ เจ้าตัวเฟอร์โลนี่เขาก็นิยมเอาไป graft เมล็ดนะครับ ก็ส่งดีเหมือนกัน เดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสนี่จะมาทำให้ดูนะครับ บางคนสงสัยว่าผมใช้มือเปล่าจับกระบองเพชรนี่เจ็บบ้างไหม ผมบอกได้เลยครับ โดนจิ้มจนพุ้นแล้วครับ จนแทบไม่รู้สึกแล้วครับ ก็จิ้มไปเรื่อยๆ อย่าไปซีเรียสครับกระบองเพชร ทำไปเรื่อยๆครับ หน่อนี่ผมก็เพิ่งเด็ดเมื่อเมื่อคืนนะครับ ก็ไม่ได้ตากอะไรเลยนะครับ บางทีเราซีเรียสเกินไปนะครับ จนบางทีเนี่ย ประคบประหงมไม้เกินไปหยิบยกจับดูนะครับ รากก็ไม่มานะครับ ก็ถามว่าทำไมต้นไม้ไม่รอดก็อย่างที่บอกครับ เราไปใส่ใจมันเกินนะครับ ปล่อยๆบ้างก็ได้ครับกระบองเพชร พอเรามาดูเขาอีกทีนะครับ เราจะแปลกใจครับ เขาโตเร็วมากนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นแบบ ความรู้สึกที่นะฮะ ก็ต้องสัมผัสกันเอาเองนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการชำกระบองเพชร หน่อกระบองเพชรนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ